สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จากทางเว็บไซต์ โคล่า ดอท คอม ได้มีชาวต่างชาติตั้งกระทู้อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เขาได้ตั้งกระทู้ว่าคนไทยคิดอย่างไรกับคนเวียดนามโดยทั่วไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คนแรกคอมเมนต์ว่าคนไทยคิดว่าเวียดนามกับไทยเป็นคู่แข่งกัน หรือบางครั้งเราคิดว่าเวียดนามดีกว่า เรามักจะเปรียบเทียบกันในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ ผู้ชายไทยจำนวนมากชอบผู้หญิงเวียดนาม วงเล็บ และสาวลาวด้วย เพราะพวกเขาน่ะสวยในสายตาของผู้ชายไทย ฉันมีเพื่อนชาวเวียดนามบางคน และพวกเขาค่อนข้างที่จะคล้ายกับคนไทย ในทั้งด้านของการกระทำและวิธีคิดและอื่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเวียดนามถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่ดุเดือด ส่วนใหญ่น่ะอยู่ในด้านสถาปัตยกรรมและการศึกษา ฉันมักจะได้ยินคนน่ะพูดถึงเวียดนามว่าพวกเขาผลิตข้าวต่อพื้นที่ได้มากกว่าเรา และคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของพวกเขาดีกว่า ผู้คนใช้เวียดนามเป็นตัวอย่างเมื่อต้องการวิพากษ์วิจารณ์งานราชการ เช่น พวกเขาเคยด้อยกว่า แต่ตอนนี้น่ะพวกเขาเหนือกว่า เราทำอะไรกันอยู่ตลอดช่วงเวลานี้ ฉันน่ะยังยืนยันว่าผู้ชายไทยชอบสาวเวียดนาม ทั่วๆไปนะ น่ารัก ขาวๆแบบจีน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จากปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวดูเหมือนจะเป็นการชื่นชมอย่างไม่เต็มใจ คนไทยยอมรับว่าเวียดนามน่ะเป็นประเทศที่สามารถเอาชนะสหรัฐได้ในสงครามเวียดนาม คนไทยบางคนเคยบอกฉันว่าคนเวียดนามน่ะแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นเพื่อนที่น่าชื่นชม แต่ไม่ใช่หนึ่งในคู่แข่ง เวียดนามเติบโตอย่างรวดเร็ว และคนไทยไม่ต้องการให้พวกเขาเป็นคู่แข่ง จากการพูดคุยกับเพื่อนๆ ชาวไทยถือว่าคนเวียดนามนั้นจุดๆๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวเวียดนามได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ยีนของชาวเวียดนามมีความคล้ายคลึงกับของคนไทยมาก วงเล็บอาจจะมีบรรพบุรุษและพี่น้องเดียวกัน ประกาศผลโครงการวิจัย จีโนมที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ซึ่งทำให้ฉันประหลาดใจ และฉันน่ะดีใจที่เรามีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาก ฉันคิดว่าคนไทยและคนเวียดนามฉลาด ขยันและเป็นมิตร ฉันน่ะเป็นคนเวียดนามแต่ฉันรักประเทศไทยมาก คนไทยเป็นคนที่ซื่อสัตย์และใจดีที่ฉันเคยเห็นมา ฉันน่ะเคยไปเมืองไทยแล้ว ลืมกระเป๋า เมื่อกลับมาพบว่ายังอยู่ที่นั่น มันเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ฉันจำได้ และชื่นชมบุคคลไทยที่ยิ่งใหญ่ ฉันน่ะร้องไห้และจำความรู้สึกตอนดูหนังได้ รักยี่สิบสี่ชั่วโมงของประเทศไทย ฉันยืนยันว่านี่เป็นหนังรักที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดู สุดท้าย ฉันขอยืนยันในความมั่นใจว่าคนเวียดนามส่วนใหญ่น่ะรักคนไทย กลับมาที่ประเด็นคำถาม ฉันน่ะคิดว่าในเวียดนามหรือในไทยก็มีทั้งคนที่คิดลบและคิดบวก คนเวียดนามก็เปรียบกับประเทศไทยบางประเด็น หรือในทางกลับกันก็เปรียบเทียบกับประเทศอื่นในโลก แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆน่ะทำให้ชีวิตน่าสนใจยิ่งขึ้น ไม่มีความเป็นศัตรูหรืออิจฉาริษยาระหว่างสองประเทศของเรา หากคุณเป็นคนไทยน่ะคุณสามารถเป็นเพื่อนกับฉันได้ คอมเมนต์ทำมานะครับ คอมเมนต์ว่าความเข้าใจผิดๆใดๆ อาจจะเกิดจากการขาดการแลกเปลี่ยน อย่างที่ฉันสังเกตนะ มีนักท่องเที่ยวชาวไทย ไม่มากนักในเวียดนาม คุณพูดถึงชาวเน็ตเวียดนามที่เป็นแฟนคลับจริงๆ และไม่มีการติดต่อโดยตรงกับคนไทย พวกเขาน่ะอาจจะได้รับแนวคิดจากสื่อที่ไม่เป็นกลาง ไม่เป็นทางการ ซึ่งอาจจะดำเนินการโดยคนลำเอียง แรงงานผิดกฎหมายในประเทศไทยมาจากคนที่มีการศึกษาต่ำ ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ยากจนในภาคกลางของเวียดนาม อย่าตัดสินคนเวียดนามโดยเฉลี่ยจากสิ่งเหล่านั้น เนื่องจากฉันได้ติดต่อเกือบทุกสัปดาห์กับคู่คนไทยหลายร้อยคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเดินทางมาประเทศไทยในทุกๆสองเดือน เพื่อพบปะกัน ฉันพบว่าชาวเวียดนามและชาวไทยมีสิ่งที่เหมือนกันหลายอย่าง เช่นศาสนาวัฒนธรรมครอบครัวฟุตบอล อันที่จริงน่ะเราแบ่งปันยีนร่วมกันด้วย เราไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวของกันและกัน คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าฉันขอขอบคุณความเห็นของคุณ หรือให้คำพูดที่ดีเกี่ยวกับประเทศของฉัน ฉันเกิดที่เวียดนาม ฉันมากรุงเทพเมื่อปีที่แล้ว ฉันได้รับความเคารพอย่างสูงในไทยแลนด์ ประเทศไทยนี้น่ะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี คนไทยส่วนใหญ่ใช้รถยนต์ดีกว่าที่เวียดนาม ซึ่งมอไซค์คันทรีเป็นที่นิยมมากที่สุด คนไทยน่ะดีมาก เป็นกันเองและสื่อสารเปิดกว้าง ไม่มีใครมารบกวนฉันระหว่างการเดินทาง ค่าครองชีพในประเทศไทยถูกมาก แน่นอนน่ะ ฉันจะกลับมาที่ประเทศไทยในปีนี้ เพลิดเพลินกับความบันเทิงและสถานที่ที่ดีในประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นทั้งความคิดเห็นจากชาวไทยและชาวเวียดนามนะครับ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดนั้นก็มีทั้งแง่ลบและแง่บวกนะครับ ก็อยู่ที่เรานั้นจะเสพสื่อและให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศเวียดนามและไทย แฟนบอลมาเลเซียยกสี่ข้อปัจจัยหลักชนะทีมชาติไทยลิ่วชิงคิงคัพ แฟนบอลทีมชาติมาเลเซียออกมายกสี่ปัจจัยหลักที่ทำให้สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนบอลของทัพเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียออกมายกสี่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมของคิมปังกร หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้สามารถเอาชนะช้างศึกทีมชาติไทยจากการดวลจุดโทษ สี่ ประตูต่อสาม วงเล็บเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ สองพัน พันยี่สิบสอง ไปได้สำเร็จ เล่นเอากุนซือรายนี้บอกว่าภูมิใจแทนคนทั้งประเทศเลยทีเดียว ทั้งนี้หลังจากชัยชนะดังกล่าวทำให้ทัพเสือเหลืองนั้นทีมชาติมาเลเซียไม่พลาดท่าปราชัยให้กับช้างศึกทีมชาติไทยเลย ตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบสี่ ที่เคยบุกไปแพ้ให้กับทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ นัดแรก ศูนย์ประตูต่อสอง จากประตูของชาลิลซับปุย และเกริกฤทธิ์ทวีการ หลังจากนั้นจนถึงวันนี้ที่ผ่านมาการพบกัน หก นัด รวมถึงนัดล่าสุดยังไร้พ่ายแม้แต่นัดเดียว ล่าสุดแฟนบอลของมาเลเซียรายหนึ่งนั้นระบุว่ามันคือเกมที่ดีมากๆ แม้ว่าเราจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เสียประตูในนาทีสุดท้ายตอนช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แต่สิ่งที่ดีมากๆของพวกเรานั่นคือกองหลังแข็งแกร่งมากๆ เรามีการส่งบอลสั้นยาวที่ดี ผู้เล่นแต่ละคนน่ะมีความมั่นใจในการเล่น เลขหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเรารับมือกับความกดดันได้ดี เราน่ะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับทาจิกิสถานในวันอาทิตย์นี้ ขอให้นักเตะสู้เพื่อคว้าชัย คว้าแชมป์ สำหรับทัพเสือเหลืองมาเลเซียจะเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันอาทิตย์นี้ สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนช้างศึกทีมชาติไทยจะเข้าชิงอันดับที่สาม กับตรินิแดดแอนโตเบโกที่แพ้ทาจิกิสถาน หนึ่งประตูต่อสอง ในวันเดียวกัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนแฟนบอลนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจ Facebook ไทยรัฐออนไลน์ไว้ดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า เอาทุกข้อมารวมกันเป็นข้อเดียวก็คือต้องเปลี่ยนองค์กรใหม่ทั้งหมด ยิ่งตัวนายกสมาคมให้เปลี่ยนทันทีก่อนจะพังไปมากกว่านี้ คนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ให้คนกีฬามาเป็นนายกเถอะครับ เขาน่าจะเข้าใจกีฬามากกว่า ผู้ที่เคยอยู่วงการมีสีเยอะ ลาออกเถอะครับ ลั่นวาจาว่าสามปีจะลาออก นี่ปีที่ห้าแล้ว ทำไมท่านยังไม่ออกไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แต่ก่อนใครชนะทีมชาติไทยจะเกลียดทีมนั้น แต่เดี๋ยวนี้น่ะ ไม่แล้ว เขาสมควรชนะในเมื่อผู้นำของเรานั้นน่าจุดๆๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เล่นในบ้านของตัวเองแท้ๆ แต่ปล่อยให้เขาปลูกใส่ นี่เรามาเยือนเขาหรือไง บอลนัดเดียว ถ้าชนะเข้าชิงก็วัดไปสิ แฟนบอลเขาอยากเห็นเกมบุก ไม่ใช่เกมรับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ครึ่งแรกยังกับบอลประถมมายังไง ไปอย่างนั้น เก็บบอลไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประเทศไทยตอนนี้มีประชากร หกสิบหก กว่าล้านคน หานักเตะเก่งๆ มีพรสวรรค์สัก สามสิบ คนไม่ได้เลยเหรอ คอมเมนต์ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า โค้ชมาเลน่ะบอกลูกทีมก้าวให้ไวกว่าไทยหนึ่งก้าวชนะไทยแน่ๆที่เห็นน่ะมาเลถึงบอลก่อนไทยครึ่งถึงหนึ่งก้าวเกือบทั้งเกมอย่างอื่นๆน่ะพอกันครับกีฬามีแต่แพ้และชนะ คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่ารับรองไปไม่ถึงไหนหรอกครับบอลไทยน่ะไปได้แค่นี้แหละและอย่าหวังว่าจะไปบอลโลกกับเขาเลย คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบปีที่เชียร์บอลไทยแล้วอยากให้แพ้มากๆไม่ได้สะใจอะไรหรอกนะแต่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงมั่งนะทัศนคติวินัยและสมาคมไม่ได้เกี่ยวกับโค้ชแล้วแหละไม่ใช่อวยอวยไม่ดูอะไรเลยคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า เล่นบอลช้าไม่วิ่งหาบอลต้องบอลมาหาเองดูเองเถอะเงิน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 ไร้ประสิทธิภาพโละชุดใหม่คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าตอนนี้น่ะสู้มาเลเซียเวียดนามไม่ได้แล้วต่อไปน่ะจะสู้ลาวพม่ากับกัมพูชาไม่ได้ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า มาเลเซียพัฒนาขึ้นและมาตรฐานการเล่นที่ดีขึ้นส่วนไทยต้องยอมรับตั้งแต่สมาคมนายกสมาคมผู้จัดการทีมโค้ชและทีมงานต้องแก้ไขทั้งระบบให้มีมาตรฐานทีมให้ดีขึ้น คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าต้องยอมรับครับมาเลเซียน่ะเล่นเนียนกว่าไทยเราครึ่งแรกต่อบอลไม่ค่อยติดครึ่งหลังดีขึ้นมานิดหน่อย คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า สปีดบอลเราน่ะช้ากว่าและพละกำลังเราไม่มีมันหมดตั้งแต่ครึ่งแรกสังเกตจะเดินกันหลายคนแถวบ้านเขาเรียกว่าอ่อนซ้อมถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ดูต้นครึ่งแรกถูกมาเลเล่นลิงใส่ ทีของตัวเองน่ะเลี้ยงวนไปวนมาเขาแย่งเอาซะเปลี่ยนช่องทันทีคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าอีกอย่างเวลาแข่งกันน่ะชอบจังต้องมีมวยตลอด ไม่นักบอลก็คนดูน่ะชอบทะเลาะกันแล้วก็มีมวย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ